สวัสดีครับ ผมรู้ว่าพวกคุณหลายคนน่าจะรู้จัก เกมนี้เป็นอย่างมาก ซึ่ง ผมเห็นมันฮิตผมก็เลยจะมาเล่นแค่นั้นนะครับ แล้วมันเล่นยังไงอะอะไรอะ อ๋อขาวๆคือเอามาใส่ อ่ะฮะลองใส่ ทำไม โอ้ อือฮึ เหมือนจะเป็นจังหวะดนตรีนะครับ เอาออกเอาออก โอเค แล้วก็ ไหนอันนี้สิ สีแดงคืออะไร เดี๋ยวผมไม่เข้าใจไม่รู้ เอานี่สองอันใส่ เอ้ย จังหวะก็ใช้ได้นะครับ โอเคเลย โอเคนะ ตอนนี้เราก็ลองตัวที่3กันนะ อะไรไม่รู้ลอง อ่ะ ผม คล้ายๆเสียงฉาบนะครับ โอเคครับตัวต่อไปฉาบอะไรไม่รู้ เอาหุ่นยนต์ โอเคครับลองแล้ว4ตัวก็ลองมาใส่ด้วยกันนี่แหละครับ1 2 3 4เฮ้ย ได้นะครับได้อยู่ได้อยู่เอาออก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  ลอง ใส่ไปก่อน นี่คอมพิวเตอร์คืออะไรเอาขอลองก่อนเลยแล้วกันคอมพิวเตอร์
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on.
เอาเสียงร้องเดี๋ยวถ้าผมเอา1 2 3 4ตัวนี้โอเคนะครับ
Come on, come sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun
ผมไม่รู้นะครับว่า มันได้ไหม
with us right now? Come on, come sing along with us in this fun time.
พอก่อนนะพอก่อน ลองตัวนี้ก่อนละกัน อันนี้ดอกไม้คืออะไรเอ่ยโว้ เป็นเสียงเหมือนขยับนะครับถ้าเอามาใส่2ไม่เอา แล้วก็คอม ไม่ใช่ ฮะ เฮ้ยได้นะครับดีมาก เฮ้ยอันนี้อะไรแมว เดี๋ยวเอาออกก่อน ผมอยากฟังเสียงน้องแมว เสียงสั่นๆนะครับ ผมไม่รู้ในกล้องได้ยินไหมอ่ะ ลองตัวนี้ดิ โอเค 1 2 3 4 ตัวนี้ แล้วก็คอมพิวเตอร์
Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
ตัวนี้เลยครับ
Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun
อุ้ย
with us right now?
เพลงดีนะ ครับ
Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
โอ้ อันนี้ ใช้ได้นะครับ
Come on, go sing along with us
โอ้ได้เลยนะ รู้สึกดีมาก
this fun time. Hello, would you like
ผมลองฟังวนๆไปละ อันนี้คือเสียงอะไร เพื่อน นายจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะ อ๋อ แล้วเอาน้องหมี น้องหมี มันเหมือนหมี อ๋อ ใช่จริงด้วยหมี เพื่อนนายง่วงเหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะง่วงครับ เราไม่ต้องให้เขามาหรอก ใส่หุ่นยนต์ อ่ะ หุ่นยนต์ให้หมดเลย อันนี้หุ่นยนต์ ผมก็รู้ น่าจะใช่นะ เฮ้ย โอเคนะครับ โอเคครับ เราลองแถวนี้น่าจะหมดแล้ว ต่อไปแถวนี้ครับ ดวงอาทิตย์ ฮะ ดวงอาทิตย์ โอเคครับ ลองใส่กัน เฮ้ย เสียงดีนะครับ อันนี้ก่อน อันนี้ ยังไง โอเคครับ ลองเอานี้ใส่กับอันนี้ ต้นไม้ล่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หุ่นยนต์ ต้นไม้ อ๋อ ต้นไม้นี้เหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ลองครับ คอมพิวเตอร์
Come on, go sing along with us in this fun time.
อันนี้แหละครับ
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time.
เสียงผิวปากนะครับ
Hello, would you like to
เดี๋ยวเอาออกก่อน ฟังเสียงอันนี้แป๊บนึง อ๋อเขาเป็นตัวผิวปากโอเคคอมพิวเตอร์เรารู้แล้วต่อไปเราเอา อะไรเนี่ย โอ้ ตัว เดี๋ยวผมว่ามันคู่กับพวกนี้เอาหนึ่งเอาอันนี้ เออ เสียงก็ได้นะ โอเคครับโอเคแล้วอันนี้อะไร บันนี่ แต่ผมยังไม่ได้ฟังเสียงต้นไม้จริงๆจังๆเลยฟัง เดี๋ยวนะ 1 2จะ perfect ไหม โอ้ย ได้นะครับ ได้เลย โอ้ ได้นะครับได้เป็นเพลงได้เลย อือฮึ ไหน ตัวนี้ทำไมมันดูมืดๆโอ้ แอบน่ากลัวเนี่ยไม่เป็นไรใส่ก่อน ใส่มันตรงนี้ ตัวน่าสนใจนะครับ ว่าเพลงก็ใช้ได้นะครับเพลงโอเคเลย อ่ะถ้าผมลองเปลี่ยนท่อน อันนี้ อุ้ย อุ้ยใช้ได้นะครับ นี่ใส่สิ โอเคโอเคพอ โอ้ยเพลงจบได้ดีมากโอเคครับเหลือหมวกดูซี่หมวกเป็นเพลงอะไรเอ่ย อ้าว เกมผมจะ โอ้ย jeez what the heck มีลูกตาของซีกอยู่ข้างหลังด้วยสงสัย background มันใหม่นะครับ เรามาใส่ ฟังเพลงกัน อุ้ย หยุดผมแปลกๆแปลกๆใส่ What the heck What เอ้ยแล้วตัวฉาบอะตัวฉาบ โอ้ขอร้องฉาบปกติ โอ้ Oh my god นายทำอะไรลงไปเนี่ยอ๋อลูกตาซีก็ อ่ะอันนี้หุ่นยนต์ปกติไหม โอเคหุ่นยนต์ปกตินะครับ แล้วคนนี้ล่ะ เดี๋ยวลองใส่ลงไปก่อน โอเคหุ่นยนต์มีอีกตัวหนึ่งไหม โอเค แล้วคอมพิวเตอร์ตัวร้องเพลงเราล่ะ คอมพิวเตอร์ เฮ้ย ฮะ ฮะ โอ้ my god โอเค โอเค ตัวถัง ตัวแมวอย่างน้อย โอเค แมวปกตินะครับ เสียง โอเค กระแป๋งล่ะ ตัวถังนะครับ อุ้ย เสียงเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะ หุ่นยนต์ล่ะ อุ้ย โอ้ my god อันเนี้ย โอเค นี่แล้วก็ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ อุ้ย โอเค เก็บ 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 โอเค ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมไม่ อ่ะ แมว แล้วตัวนี้ล่ะ อุ้ย โอ้ my god ว้า เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เกม ผมแค่เอาใส่กลับได้ไหม หรือกลับโลก โอเค โอเค น้องหมีที่ อยากไปนอนก่อนหน้านี้คือก็น่าจะปกติใช่ไหม เพราะว่าอาจจะนอน โอ้ my god เพื่อนนายไปเอาไม้ลูกชิ้นมาเสียบตาตัวเองทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เอ้ย แล้วพี่ดวงอาทิตย์แสนน่ารักแล้วล่ะ อุ้ย โอ้ my god โอเค นี่พอเป็นเพลงได้อยู่ โอเคได้นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเพลงได้อยู่นะครับ
ได้แล้วเดินเลยครับ
โอเค ได้อยู่นะครับ ได้แหละ โอ้ สีม่วงล่ะ ปกตินะขอร้องเฮ้ยดูปกติแล้ว โอเค เออไม่ปกติ เก็บไปเลย พี่ต้นไม้เรา คนหาย โอ้ พี่ต้นไม้แล้วก็คนหายไปแล้ว โอเค พี่เหลือง พี่เหลือง โอ้ โอเคเอามา ไม่ โอ้โห คนนี้มันโดนยิงนะครับ ไม่ โอ้ my god โอ้ โอเค แล้วตัวนี้ล่ะ อุ้ย อ๋อ อ๋อ แล้ว อ๋อใส่ไป โอเค ผมจะลองทำเพลงดูนะครับ ถึงแม้ผมจะกลัวก็เหอะ เฮ้ย เอาแมวเก็บ อ๋อ อย่าตายนะขอร้องคนนี้ เฮ้ย ทำไมหน้ามืดๆล่ะ โอเค โอเค โอเคครับ โอเค แล้วตรงปุ่มย้อนกลับคืออะไร กดไม่ได้ โอเค โอเค แล้วมัน dark mode เป็น color เกิดอะไรขึ้น อันนี้ warning คำเตือน สงสารคนเนี้ย โอเค งั้น คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนครับ